ยายแหลมอีตอนสาวๆ ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้วัยจะพอดี พอหนุ่มมาตกตะแต่งอกเยื้องกาย ชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเขาพัดมายามราตรี ยายแหลมโสภีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำ แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงอะไร จะทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มาอยากได้อย่าส่ายเอวก็ดี ซ้ายทีขวาทีได้คืนละกี่กะตา โอ้ ละนา บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเขา
พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน พ้อๆกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พ้อๆกันยามสายพี่น้องเอ้ย เปิดออกมาก็เห็นนั่งเฝ้าเห็ดโลด มาหาเห็ด ชวนแม่ออนมาหาเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่แม่ออนเห็นล่ะ มาเก็บ ดอกพอดีแซ่บนะ เห็ดหน้ามองพี่น้อง นั่นสองดอกแม่ออนเก็บเลย เฮาเก็บได้เนาะเมื่อวานก่อนเนาะนี่ มันจะอ้อมๆแถวนี้แหละเห็ดหน้ามองนะ มากับพ่อเจ้ย พ่อเจ้ยว่าสิหว่านปุ๋ยก็บ่ได้หว่านเด้มื้อนี้ จักมาสามคนได้มื้อนี้ เห็ดหยัง ได้อีกเลย ได้อีกเลยพี่น้อง แถวพุ้นอ้อมไปทางนี้ อ้อมๆแถวนี้ก็สิออกหลายอยู่ ดอกงามๆ พอดีดอกงามๆ เห็นดอกหนึ่ง มื้อน่ะมาเห็นเป็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ขาวหุ่งดี เดี๋ยวไปผัดบ้านผัดบึ้งอยู่ไหน นี่นะนี่ ดอกบักใหญ่นี่ เอาเก็บมา ป๊าด เอา เลาะ นี่ พ่อเจ้ยเห็นเลย นี่ นี่ นี่ดอกนี่ นี่ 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 หมู่เดียวจักดอก สี่ดอก
นั่นดอกใหญ่ๆ
เฮ้ย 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 นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ดอกนะ โอ้ ดอกบักใหญ่
โอ้ พี่น้อง
หาเลาะเบิ่งแถวนี้ดู
ฝนตกนะมันเปื่อยแล้ว
เออ หาเลาะเบิ่งแถวนี้
ฝนก็บ่ตก
นี่ดอกน้อยนี่ คือเอา เน่าไปนำผู้ พ่อเจ้ยได้เห็ดผู้ <laughs> เพิ่นไปถึงหม่อง เต็มกำอีกเลย ผู้ เต็มกำอีกเลยหั่นน่ะ เอาเบิ่งแค่นี้ เออ พ้อหม่องมัน มีแต่ดอกบาน ป๊าด จมเห็ดใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ จมเห็ดใหม่แล้วผู้ นั่นแหละไปกับคนหมาน <laughs> โอ้ เห็ดหั่นน่ะ หลายพี่น้อง นี่ เห็ดน้ำน้องนั่นแหละ เอามาน่ะคนเขี่ยว่าซั่นนะ เอามีสองดอก ดอกน้อย ปานน่ะคนหาแซวๆได้นี่เนาะ ออกจากกระเดินสิ ดอกงามเลย ยุงก็โชว์แซวๆอยู่ ยุงก็ดิ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดอะหมอ เก็บ เก็บ ยุงก็พอยุง เออ เห็นอยู่ เห็ดถ่านน่ะสำหรับเทื่อหนึ่งบ่ได้เห็นได้ เห็นพอได้เก็บ เอาตอนนี้เคิ่งกะต่าเลย สองคนกับพ่อเจ้ย ได้พอแกงพี่น้อง แต่ละคนก็ได้พอแกง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยากไปต่อ อยากไปหาเห็ดก่ออยู่ในห้วย เห็ดก่อเห็ดแดง ทางใดก็ได้ผู้ ทางผู้ก็ได้ พี้ ทางพี้ ทางอันสวนกล้วยเขาเจ้าไปก็ได้ ทางใดก็ได้ ได้พอแกง ไผขอแกงมัน จี่ป่น เขาว่าสิเมือจี่ป่น นึ่งกะแซ่บ นึ่งจ้ำแจ่วแซ่บ
เขาบ่ดำนาเกินจักบ่ปล่อยหัว
จัก เขาบ่กล้าปล่อยบ่ เขาเจ้ากะแตกกอเนาะ จักข้าวอีหยัง เห็นเห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย มาสิเห็นเห็ดกอเห็ดเผิ้งนั่นน่ะ ส่องลงไป เออ นั่นแหละ เอาไม้ตัวนี้ขึ้น ทางนี้ขึ้นบ่ เออ นั่นล่ะ เห็ดเผิ้งนายเอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดหยังกะเอาบาดนี้ มาเบิ่ง โอ้ย ยุง ยุงส่ำแมงเม่าไปเลย น้องเอ้ย นี่ นี่ ดอกนี้ หลายดอกอีหลี
ไก่เขี่ยแล้ว ไก่เขี่ยแล้วมันหล่น
นี่นะ พอดีแกงแซ่บ นี่ นี่ เจ้าเขี่ยไปนี่ นี่ เอานี่ ไปแกง โอ้ย
ไปนินทา
ลูกชายเทวดานินทา พ่อไปไสเด้ พ่อแม่ไปไสเด้ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เอาไปเอามา มาได้เก็บเห็ดเผิ้งบาดนี้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว พ่อเจ้ยเก็บนั่นน่ะ โอ้ เห็ดเผิ้งออกหลาย นี่ นี่ดอกนี่ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่กะสิบ่แซ่บเท่าดอกน้อยเด้ ว้าว โอ้ย หนามเกาะ ป้า พี่น้องเอ้ย
ไผเหยียบหมุน
เอา เก็บเอา เห็ดเผิ้งนายเอ้ย โอ้ย ได้บักหลายหนึ่งอันนี้นะ ป้า พี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่ โอ้ย จิ๊บจิ้มอยู่นี่ <laughs> นี่พี่น้อง ป้าโธ่ พอดีแกงแซ่บส่ำนี้ แม่อ้อนได้ดอกเดียวเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เห็น พี่น้องนี่ ป๊าด มันกำลังออกนี่นะ กะติ่งมันหลายแท้ๆ นี่ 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 เนาะ โอ้ย ยุงกินนะคะ อ๋อ เพอเวอร์อยู่พี่น้องเอ้ยนะ คิดว่าบ่แม่นเห็ดกิน ส่ำเห็ดละโงก
ดอกเดียวเขาคือบ่เห็นซะ
ตอนนี้มาคราวเดียวสิขึ้นนะพี่น้อง บ่ไหว ตอนนี้ยุงสิหามเมือแล้ว ยุงโพดยุงโพ โหดีเลยเนาะ ยุงนะ เห็ดเผิ้งเพิ่นเอาได้หันนั่นไปจุ่มไปจุ่มอยู่ได มันกำลังดอกส่ำโปมือโปมือ นี่เฮ้ย เห็ดก่อ นี่ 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 อ๋อ ผู้ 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 ดอกนะ ผู้ ผู้ นี่ สองดอก ดอกหนึ่ง เห็นบ่แม่ออน
เดี๋ยวเขาถามเอาบ่ คือหกแท้
หกยังวะ นี่เสียมนี่สอนเอา สองดอก สามสี่ดอก สิเมือเพราะว่าเห็นเห็ด ยุงสิหามแม่ออนเมือแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่แม่ออนตอนนี้นะ แม่บ่ออนก็อยู่บ่ไหวเลยเดี๋ยวนี้ หน้าจะบ่ได้ยังเลย ได้เคิ่งกะต่าเลย สองคน เสื้อพ่อเจ้ยให้ก็บางๆซะ ให้ข่อยมาเขี่ยเห็ดก่อนี่ข่อยเมื่อยเด้ข่อย บ่ไหวเด้ <laughs> ย่าง มีแต่ย่างไปนี่นี่แหละปะ ย่าง ย่างเมือทางใด ออกทางพุ้นบ่ นั่น เออ เป็นอยู่ ย่างออกทางที่ ออกเมือทางเก่า ทางหน้าเขาเอาพี่บ่ ดอนกลางบ่ ปะ ถิ่ม ถิ่มจ้ะ คันคิว ถิ่ม จนสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย จนสาวโวโว น้ำถือไปผัดเวิด แต่เฮิงเลย จนสาวโวโวโลดบาดนี้ แดดก็แดด ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงนั่นแหละ ย่างกับแม่ออนสองคน พ่อเจ้ยเพิ่นมาเบิ่งควาย อีหยังเอ่ย ไม้ไผ่บ้านบ่ ของเขาเจ้าบัดคือเขียวงาม ของเจ้า ของเบิ่งของเจ้าของพาว่าเนาะ นั่งตอกปอกแตกแปกอยู่ เขาก็ดี หรือว่ามันบ่ทันขึ้นบ่ เขาเจ้ามีใส่ปุ๋ยหลายบ่จัก มันเป็นนำพันธุ์เขา โอ้ย สิล้มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดกะเซินฮอดนั่นเที่ยง ฮอดเที่ยง พอเที่ยงก็สิมายุบ ว่าสิขอซื้ออันเฟืองนำแม่เฒ่าออน จัก 300,000 นี่ เพราะว่าเฟืองเฮานะมันเบิดเลย คิดเงาะยามฝนตกรินนี่งัวสิบ่มีหญ้ากิน ขอซื้อนำ พะกู สิเป็นลมแล้ว ก็ค่อยๆ นี่ เห็ดกันนี่ อันนี้ยังว่าสองคน เพิ่นมีแต่เพิ่นนี่แหละได้นั่น นี่ผู้เดียว พอแกง สองคน แต่ว่าเคิ่ง จะเคิ่งกะต่าแล้วเนาะ นะ เห็ดเผิ้งนี่นะ
แซ่บนิดเดียว
สิไปจี่ป่นในมื้อแลง มื้อเพลนี่ ป้าเธอนอน สลบ <laughs> อ้าว ทางนี้ก็เซาโวโว
ย่างจะฮอดเฮือเที่ยงตัว ลองต้องแต่งไปเลย
บ่ได้ดำนาแพงเมื่อยเนาะ
เพลีย
เพลียอีหลี ปาดโธ่ โพดโพแท้นี่